ครับข้อต่อมานะครับข้อที่ เก้าสิบ นะครับเขาบอกว่า ซี หนึ่ง เท่ากับ สี่ ไมโครฟารัดนะครับ ซี สอง เท่ากับ หก ไมโครฟารัด ซี สาม เท่ากับ หก ไมโครฟารัด ซี สี่ เท่ากับ หก ไมโครฟารัดนะครับ ตัวเก็บประจุ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม และ ซี สี่ นะครับดังรูปจงหาความจุรวมทั้งหมดในหน่วยไมโครฟารัดนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูมันจะเป็นการต่อวงจร มันเป็นการต่อตัวเก็บประจุนะครับแบบผสมกันอยู่นะครับ ก็คือมีทั้งแบบตรงนี้จะเป็นแบบอนุกรมนะครับ ถ้ารวมกับตรงนี้มันจะเป็นแบบขนานกันอยู่นะครับฉะนั้นเราจะทำอันแรกนะครับก็คือเราจะทำแบบอนุกรมกันออกมานะครับก็คือเอา ซี สอง ซี สาม ซี สี่ มาหาก่อนนะครับ ก็คือเราจะหาค่า C รวมนะครับ หา C รวมของ ซี สอง ซี สาม และ ซี สี่ นะครับ อันนี้มันจะต่อแบบอนุกรมนะครับกันนะครับฉะนั้นเราจะใช้เราจะใช้สูตรนะครับก็คือ หนึ่งส่วน C รวมนะครับ เท่ากับ หนึ่งส่วน ซี หนึ่ง อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งส่วน ซี สอง นะครับบวกกับ หนึ่งส่วน ซี สาม นะครับบวกกับ หนึ่งส่วน ซี สี่ นะครับ ทีนี้เราก็แทนค่ามันลงมานะครับ ก็คือเราจะได้อย่างนี้ครับ C หนึ่งส่วน C รวมนะครับ เท่ากับ หนึ่งส่วน ซี สอง นะครับซึ่ง ซี สอง เขากำหนดให้เท่ากับ หก นะครับ ซี สาม เขากำหนดให้เท่ากับ หก ไมโครฟารัด ซี สี่ ก็กำหนดให้ หก นะครับฉะนั้นตรงนี้ ซี สอง ซี สาม ซี สี่ เท่ากับ หก หมดนะครับฉะนั้นเราจะแทนเท่ากับค่าเท่ากับ หก นะครับหนึ่งส่วนหกหมดนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็นำมาบวกกันได้เลยนะครับตรงนี้ ซึ่งเราจะบวกกันออกมาได้ก็คือสามส่วนด้วยหกนะครับการบวกเศษส่วนนะครับฉะนั้น C รวมของเรา C รวมเราจะได้เท่ากับหกส่วนด้วยสามนะครับตรงนี้ซึ่งมีค่าเท่ากับสองนะครับหน่วยเป็นไมโครฟารัดนะครับตรงนี้อันนี้คือ C รวมของเส้นที่มันอนุกรมกันอยู่คือตรงนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราทำเส้นนี้เสร็จนะครับมันจะเหลืออยู่แค่เส้นเดียวนะครับ ทีนี้เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะเหลือนะครับก็คือวงจรเราจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ ซี หนึ่ง ตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับทีนี้ C ถ้าเรารวมกันเมื่อกี้นะครับ เรารวมกันแบบอนุกรมเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น C สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่ามันขนานกันอยู่นะครับฉะนั้นเราจะหา C รวมตอนสุดท้ายนะครับก็คือหาแบบขนานนะครับ เราจะหา C รวมนะครับแบบขนานนะครับ เราจะหา C รวมนะครับ แบบขนานนะครับ เราจะได้ว่า C รวม เท่ากับ C มันเหลือ C นะครับ ก็คือ C หนึ่งนะครับ C หนึ่งบวกกับ C สอง สาม สี่นะครับ ซึ่งเราหาออกมาได้เมื่อกี้นะครับ ตัว C รวมตรงนี้นะครับ ก็คือ C สอง สาม สี่นะครับ เรากำหนดให้มันนะครับ เท่ากับ C สอง สาม สี่ ฉะนั้น เราจะหา C รวมนะครับ ซึ่งมันเป็นวงจรขนานกันอยู่นะครับ ตรงนี้มันวงจรขนาน ก็คือ C หนึ่ง เรามีค่าเท่ากับ สี่ นะครับ ตรงนี้เรารู้ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ เท่ากับ สี่ บวกกับ C สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง นะครับ ฉะนั้น C รวมเราก็จะได้เท่ากับ หก หน่วยเป็นไมโครฟารัดนะครับ เพราะตัว C ทุกตัวมีหน่วยเป็นไมโครฟารัดนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นเราจะตอบ C รวมเราเท่ากับมีค่าเท่ากับ หก ไมโครฟารัดนะครับ ซึ่งเราจะตอบข้อที่ สี่ นะครับ ข้อนี้